จตุพร ชี้เศรษฐา ดิ้นหาแหล่งเงินดิจิตอลวอลเล็ตเชื่อ เหลวอีก ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ จตุพร ประเมินปมเลื่อนสั่งคดีของทักษิณ คาดดิวยังไม่เบ็ดเสร็จ ทุกฝ่ายจึงคุมเชิง ส่วนเศรษฐา ดิ้นหาแหล่งเงินมาแจก เงินดิจิตอลวอลเล็ตชี้ งบขาดดุล หกเจ็ดถึงหกแปด ไม่ต่างจากเงินกู้ พร้อมยื้อไปถึงไตรมาสสุดท้ายปี หกเจ็ด ลงมือแจก เชื่อ เหลวอีก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะล้อมรวมประชาชน ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าอัยการสูงสุดเลื่อนสั่งคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของทักษิณชินวัตร แสดงว่าการดิวทุกอย่างยังไม่เบ็ดเสร็จ เด็ดขาดถึงต้องคุมเชิงกันไว้ก่อน อีกทั้งกล่าวว่าอัยการสูงสุดเลื่อนไปเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ทั้งที่เรื่องนี้อัยการสูงสุดคนเดิม เห็นควรสั่งฟ้องแล้ว หลักฐานต่างๆของพนักงานสอบสวน ขณะนั้นได้ส่งไปยังอัยการครบถ้วน แต่เมื่อผู้ถูกกล่าวหานอนป่วยชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจได้ร้องขอความเป็นธรรม แต่ไม่ได้บอกว่าเอกสารส่วนไหนที่ไม่เป็นธรรม และทำไม่ทัน การเลื่อนคดีชี้ให้เห็นว่า การเลื่อนคดีชี้ให้เห็นว่า ดิวทุกอย่างยังไม่จบเสร็จสิ้น วันนี้ถ้าดิวได้ขายขาด คงสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว เมื่อเลื่อนจึงมีร่องรอยที่ไม่จบสิ้น เพียงแค่เวลาถอยล่นออกไป เมื่อเลื่อนออกไป หลัง สิบเอ็ด พฤษภาคม สว หมดวาระก็ตาม แต่ยังทำหน้าที่รักษาการ ส่วนคดีของพรรคก้าวไกลนั้น จตุพรกล่าวว่า ประธานศาลรัฐธรรมนูญ บอกขยายเวลาออกไปอีก สิบห้า วัน ดังนั้นการยุบพรรคก้าวไกลไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนเมษายน อย่างไรก็ตาม ยังยืนยันโอกาสยุบพรรคว่ามีโอกาสน่าจะเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นเหตุทางการเมืองขณะนั้นไม่จำเป็นต้องยุบก็จะรอดตัวไป นายจตุพรกล่าวต่อว่าสำหรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี นับจากนี้ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม วงเล็บ วันนัดสั่งคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การเจรจาเพื่อยื้อเวลาออกไป จึงไม่แตกต่างจากการเลื่อนกลับไปบ้านของนายทักษิณเช่นกัน ส่วนเงินดิจิตอลก็มีการแถลงสร้างความหวังให้กับประชาชนมาตลอดเช่นกัน ขอบอกประชาชนว่านับตั้งแต่การหาเสียงมา การแถลงครั้งที่หกก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาซึ่งที่มาของแหล่งเงินก็ไม่ต่างกันดังนั้นครั้งนี้ก็คงไม่ง่ายดายเช่นเดียวกันถ้าง่ายแล้วคงไม่มีการแถลงแจกเงินครั้งที่สองแต่การพูดไม่เหมือนกันทุกครั้งจึงชี้ให้เห็นว่าทุกอย่างมีความแน่นอนไม่ได้ในการปฏิบัติ นายจตุพรกล่าวต่อว่านายเศรษฐาแถลงจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตวันที่ สิบ เมษายนนั้น เป็นการเลี่ยงคำเตือนของปปช.แล้วไปแผงเงินกู้ไว้กับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะการจัดทำงบประมาณแต่ละปีเป็นงบประมาณขาดดุลซึ่งต้องกู้เงินมาทำให้สมดุลอยู่ดีและแสดงว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็เป็นเงินกู้อยู่ดีคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรคะสามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ